เข้าเลยไม่ได้กลับบ้านเออบ้านฮักฟ้าใส เออที่ผมทำงานครับพี่รันตู้สินค้าเข้าเลยไม่ได้ไปกลับเลยไม่ได้ไปกลับบ้านฮักฟ้าใสอ๋อโอเคจ้ะน้องนุอ๋อน้องนุจะอยู่บ้านบ้านฮักฟ้าใสใช่ไหมหัวใจองค์อิงใช่ไหม อืม นี่แหละ เราเราติดตามลูกสาวเรานี่แหละเพราะเราติดตามลูกสาวเราเลยก็เราก็เลยรู้เอาช่วยรับกดกดกดคอมเมนต์พี่รันกดไลค์พี่รันด้วยนะคนละไลค์คนละแชร์ไปเลยค่ะแชร์กันไปเลยเออคนละไลค์คนละแชร์ไปเลยเขาแชร์เข้าไปในกลุ่มไหนก็ได้อืมเพื่อเปิดการมองเห็นเพื่อเชฟช่องพี่รันด้วยสาวเมืองเหนือมาแล้วจ้าสวัสดีจ้าเริ่มเริ่มรักจ้ามาจ้ามาจ้า สวัสดีครับพี่รันเห็นคลิปเพราะกันเออ เฉพาะเต็นท์มาลัยหนึ่งเต็นท์เลยค่ะ แล้วต้องมีมีมีตำรวจเฝ้ามีสหเฝ้าใช่ไหมสาวเมืองเหนือ น้องดงพร อืม เห็นบอกต่อไปฤดูกาลหน้านี่จะมีการจะมีการ มีการเอาเต็นท์รวมไม่ใช่เหรอไม่ให้แยกเต็นท์กันใช่ไหม พี่รันก็ว่าดีนะไม่ต้องแยกเต็นท์กันเอาเต็นท์รวม เพราะจะได้ดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็เจ้าของเจ้าของพื้นที่จัดงานเขาไม่มีเต็นท์ให้รองรับเขาไม่มีเต็นท์ให้รองรับเพราะฉะนั้นก็มาอยู่เต็นท์รวมกันพี่รันว่าดีนะ นั่งกันเป็นนั่งมุมเออนั่งเหมือน เหมือนศาลาวัดอ่ะเออนั่งนั่งกันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็เอากางเป็นเต็นท์ใหญ่เลยอืม คนที่กางเต็นท์ก็จะขาดรายได้แค่นั้นเองใช่ไหมล่ะ อยู่ในเต็นท์รวมพี่รันมันดีนะ มันเห็นกันหมดแล้วของเขิงเงินอะไรมันอยู่กันหมดมันอันนี้ไง ไม่ต้องหายไง ผมติดตามแค่ลูกสาวนะคนรอบข้างลูกสาวเท่านั้นใช่น้องนุ ลุงจงใจสวัสดีจ้าขอบคุณมากค่ะลุงจงใจลุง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 กิจนี่ไม่มานะลุงกิจไม่ค่อยมา น้องอัชรพรแต่อุ๋งอิงแยกจากพี่รันอ่าลูกสาวเราแยกสิ คือกรณีบางกรณีเท่านั้นไง ลูกสาวเราแยกแต่เด็กๆทุกคนอ่ะที่ต้องมารวมกันพี่รันไม่ต้องแยกอืมเอาเฉพาะลูกสาวเราต้องแยกแล้วก็ตัวตัวเด่นน่ะตัวเด่นตัวเด่นของเรื่องอ่ะแค่นั้นเอง น้องจีสวัสดีจ้ะใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะ น้องแวงสวัสดีจ้ะเพราะฉะนั้นเรา เออเพราะเราติดตามลูกสาวเราเนี่ยเราเลยเลยโฟกัสแต่ลูกสาวเราก็เลยไม่รู้ว่าศิลปินเอ่อที่ที่รู้รู้มาก็คือเต้าหยองนั่นแหละที่ได้นะที่มีมาลัยอ่ะ นอกนั้นเราก็ไม่ได้ดูแต่เราไม่เราไม่ได้ติดตามศิลปินท่านอื่น เราก็ติดตามแค่ลูกสาวเราเนี่ยแหละแต่เป็นลูกสาวเราเนี่ยแหละที่ข่าวทุกข่าวแล้วโลกโซเชียลทุกโซเชียลแล้วก็ YouTube ไม่ว่าจะเป็นช่องใหญ่ข่าวใหญ่หรือว่า YouTube ช่องใหญ่ๆหลายๆ number เขาก็เอาเอาลูกสาวเราไปพูดไปคุยก็อุ๋งอิงนี่แหละที่ได้มาลัย ได้มาลัยทุกวันแล้วก็ได้ทุกวันเอาแบบนี้ก็แล้วกันพี่รันได้ทุกวันจริง อืม มีพระเอกนางเอกพ่อพญาแม่พญาจะที่แยกอ่า ขอบคุณค่ะเออพ่อท็อปเออไม่ใช่พ่อท็อปเออไม่ใช่พ่อท็อปนะพ่อฮักลำพูนสวัสดีจ้ะอืมพ่อฮักลำพูนขอบคุณมากค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะน้องแขก อ่าฟังพ่อยุทธพูดอืม ฟังพ่อยุทธพูดนะ มันก็จะเป็นอะไรที่อันนี้นะพี่ดันว่ามันก็จะเป็นอะไรที่ว่ามันมันสามัคคีกันด้วยไงใช่ไหมล่ะ ขนาดแมวล่าเมื่อคืนยังปังสุดๆเลยแมวล่านี่มันใครมั่งอ่ะ อันอันมาหรือเปล่าน้องเออน้องน้องพ่อเอกมาหรือเปล่าแมวล่า ยอดยังไม่นิ่งยอดยังไม่นิ่ง แต่บางของของเบาโทนนี่สองหมื่นเบาโทนสองหมื่นแม่ฮักแต่ละบ้านเมื่อวานลูกสาวเราอ่านในอ่านอ่านอ่านตอนไลฟ์สดอ่ะพี่รันไปดูคลิปอ่ะนะ อ่านตอนไลฟ์สดพี่รันไปดูคลิป อ่าแต่ละบ้านแต่ละบ้านก็สองหมื่นของเบาโทนสองหมื่นหนึ่งพันอ่าหนึ่งพันหนึ่งพันห้าร้อยบาทเอาให้ลูกสาวเราหนึ่งพันบาท อ่ายังเหลืออยู่สองหมื่นห้าร้อยบาทเบาโทนก็น่าจะทำอะไรวันนี้ของขอลูกสาวเรา อาสวัสดีค่ะพี่รานสวัสดีจ้านะภาษาอังกฤษ บางสถานที่มันแคบเจ้าภาพลำบากใจใช่พี่ใช่พี่นงพรน้องน้องทรงสวัสดีจ้ะ น้องกังวลสวัสดีจ้ะสวัสดีค่ะพี่รันพรุ่งนี้ที่บ้านลูกสาวจะมีงานต้อนรับพ่อฮักแม่ฮักที่จะไปบ้านลูกสาวเบาโทนพูดตะกี้จะเตรียมงานรอค่ะพี่รัน โอเค อืม พี่รันว่าอือลูกสาวเราเพิ่งปิ่นเอออยากให้ลูกสาวเราพักผ่อนมั่งนะอืม พี่สงบสวัสดีจ้ะ ปิดปิดวงนักร้องดังๆเด่นๆแต่ละวงก็จะได้เยอะอยู่ส่วนน้องบ่ต้องห่วงประมาณสองล้านได้มากกว่านั้นนะพี่ดันว่านะ อืมเฉพาะ เอฟ ซี เนี่ยสาย เอฟ ซี นี่ก็สองก็ปาสองล้านแล้ว อืมของน้องก็ชายก็ล้านสองแล้วของเอ่อของ เอฟ ซี บ้านฮักฮักแต่ละน่าจะล้านล้านล้านกว่าแล้วก็ของบอสโจอีกต่างหากบอสโจนี่ไม่เกี่ยวนะของบอสโจที่จะให้อ่าน้องแวงสวัสดีจ้ะของบอสโจที่จะให้โบนัสลูกสาวเราที่จะให้อ่ะเงินอ่ะเงินรายได้ประจำปีอ่ะอืม ใช่ใครจะอยู่ใครจะไปก็ให้กำลังใจอีหลานน้อยแม่หน่อยจะทำไม่ทันแค่นี้แหละพี่รันว่าก็ต้องขมต้องระดมทุนอ่ะคือระดมคนมาทำอะไรอ่ะก็ต้องจ้างคนมานั่งทำอะไรอ่ะพอนุ อ่าน้องนุใช่ไหมล่ะเพราะมันเป็นวันปิดวงใช่ไหมมาลัยปิดวงมันก็ต้องทำให้ทันอ่ะมันต้องทำปิดวงอ่ะมาลัยอ่ะ อืม น้องออฟเอกราช สวัสดีจ้าลูกเมนางฟ้าเลิฟเลิฟรักจ้าลูก อ่าน้องนิตยาสวัสดีจ้า น้องพัชมนสวัสดีครับพี่รัน มาลัยลูกสาวจะแม่หน่อย เหมารีสอร์ทเออเห็นไหมเออใช่เห็นไหมสิบห้องเออเหมารีสอร์ทสิบห้องแล้วก็มาทำอะไรไง อ่ามีคนโอนมาลัยสองแสนกว่าพี่รันว่าคืออลังการงานสร้างอ่ะมหากาฬอ่ะเอาแบบนี้ก็แล้วกัน น้องทีสวัสดีครับพี่รันติดตามลูกสาวมาคนเดียวครับเช่นกันจ้ะเราไม่ติดตามใครหรอกเอ้าช่วยกดไลค์ให้แม่รันด้วยนะคะเพื่อ save ช่องแม่รันด้วยขอบคุณนะคะ อ่าบ้านฮักช่วยทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ มาลัยองค์อิงตั้งแต่เมื่อวานที่มาจากบ้านฮักมาช่วยที่รีสอร์ทน่าจะทัน สวัสดีครับพี่รันสวัสดีน้องอนันดาเมื่อคืนลูกสาวร้องเพลงแนวลูกทุ่งอินดี้เพราะมากขนาดเป็นที่ไม่เคยฝึกร้องเลยลูกสาวแห่งชาติของเราเก่งมากๆนะครับพี่รันลูกสาวเราร้องได้ทุกแนวอ่ะแล้วความจำเหมือนแม่พึ่งพุ่มพวงอ่ะ ความจำดีความจำเป็นเลิศความจำดีมาก อ๋อไม่ต้องจ้างกับแม่ฮักมาเต็มโอ้ถ้าพี่รันอยู่เมืองไทยพี่รันก็จะไปไปช่วยทำนะ อืม ใช่พี่สงบน่าจะมาทำอะไรตั้งแต่เมื่อวานจะมี เอฟ ซี มาช่วยหลายคนเพราะเหมาห้องไว้ ครั้งนี้ไม่ต่ำกว่าห้าล้านมาลัยของลูกสาวพักเออแน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะน้องซองอ่าหวัสดีจ้ะเสียดายไม่ได้เข้ากลุ่มปิดเอ่อติดงานกลางคืนคอยคอยดูคลิปกลุ่มปิดอ่ากลุ่มปิดหกพันแล้วอ่ากลุ่มปิดใช่ไหม คืนนี้น่าจะมีกลุ่มปิดด้วยพี่นันว่านะ เออดีหอสิบสองห้องไม่หน่อยหมอหมดแล้วก็กระจายกันไปน้องโอเอห้าแปดรอฟังข่าวอุ้มอิ่มมาลัยน้องเท่าไหร่ เออน้องน้องอิ่มเขาก็ไปในงานนะ